สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Copper Chinese Horo Channel กับดิฉันอาจารย์ลักษณ์นะคะ ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูดวงของคุณซองอุนกันนะคะ ที่นำดวงชะตาของคุณซองอุนเนี่ยมาดูนะคะ เพราะว่ารูปดวงชะตาเนี่ยเป็นลักษณะที่แปลกไปจากคลิปต่างๆที่เคยทำมานะคะ บวกกับว่าชีวิตของเขานะคะ ก็ถือว่าทำประกอบอาชีพทั้งสองอย่างมา ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬานะคะ จนณเวลานี้กลายเป็นพระเอกซีรีส์นะคะ ก็ถือว่าเป็นคนที่ดังพอสมควร และก็เป็นที่รู้จัก เนื่องจากอาจจะ เป็นนักกีฬามาก่อนนะคะ แต่ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งเนี่ยว่าบุคคลคนหนึ่งเนี่ยสามารถประกอบอาชีพ และก็ประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงทั้งสองอาชีพเนี่ยนะคะ ต้องมีรูปดวงชะตาที่ค่อนข้างที่โดดเด่นพอสมควรในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเพื่อจะสร้างให้ตนเองเนี่ย มีชื่อเสียงขึ้นมาได้นะคะ ทุกอย่างเนี่ยมันไม่ใช่ว่า มาจากว่าเขาผลักดันอย่างเดียว คุณก็ต้องมีความ สามารถในตนเองที่จะสามารถเดินไปตรงนั้นและสร้างความสำเร็จได้ เพราะไม่ใช่ว่าคุณทำอาชีพหนึ่งแล้วคุณไปทำอาชีพหนึ่งคุณจะประสบความสำเร็จเลย ถึงมีคนผลักดันก็ตาม แต่การผลักดันจะได้รับโอกาสการนิยมชมชอบจากบุคคลอื่นได้นั้น ก็ต้องมีพื้นฐานกับ ความที่ตนเองจะสามารถเดินไปถึงตรงนั้นได้เช่นกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเราจะเข้าไปในส่วนเรื่องของธาตุกันก่อนนะคะ ธาตุทั้ง5กับ12นักษัตริย์นะคะ เมื่อรวมกันก็คือจะแบ่งอิ่มเอียง ก็จะกลายเป็นกลุ่มอิ่มเนี่ย30คู่ แล้วก็เอียง30คู่ในการวางดวงชะตา การวางดวงชะตาคือรายการวางตัวหนังสือทั้งหมด8ธาตุนะคะ8ธาตุก็คือเวลาเกิดเดือนเกิดวันเกิดแล้วก็ปีเกิดนะคะ ในที่นี้เนี่ยเนื่องจากว่าเราดูดวงชะตาเราจะดูแต่วันเดือนปีเกิด เราไม่ได้สามารถรู้เวลาเกิดได้นะคะ เรื่องของเวลาเกิดเป็นเรื่องพื้นที่ส่วนตัวมากนะคะ นอกจากว่า เขาจะมานำให้เราดูจริงๆ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยการเวลาเกิดเนี่ยถ้าไม่จำเป็นเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นการตั้งหาลัคนานะคะ ถ้าสำหรับ โหราศาสตร์ไทยเนี่ยจะเน้นขอเวลาเกิดนะคะ แต่ถามว่าไม่มีเวลาเกิดดูได้ไหมดูได้อย่างหยาบก็ได้นะคะ ในส่วนของโหราศาสตร์จีนทำไมถึงคิดว่าดูแค่3ขาได้ จริงๆต้องดูทั้งหมด4ขานะคะ ก็คือ4แถวโป๊ยหี แต่ที่ทางช่องเนี่ยสามารถนำเสนอในส่วนของ3แถวได้นะคะ เหตุผลคือประสบการณ์นะคะ เหตุผลที่2ก็คือ การปรับและก็ดูข้อมูลนะคะ แล้วก็ดูรากฐานนะคะ เพราะสุดท้ายจริงๆ การเดินดวงชะตาจริงๆเนี่ยเราจะใช้ดวง ช่วงจังหวะเดินดวงกับวันนะคะ แล้วก็ปี ส่วนเวลาเกิดถามว่าสำคัญไหมสำคัญในเรื่องของธาตุที่แปรหรือการปรับเปลี่ยนธาตุนั่นเองนะคะ มาทำความเข้าใจกันสักนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียด เอาเป็นว่า3แถวก็ดูได้ละกันนะคะ ไม่มีความจำเป็นถึง4แถว ถามว่า4แถวมีประโยชน์ไหมมีประโยชน์เพื่อมองดูชะตาที่ชัดเจนมากขึ้น แต่3แถวดูได้ไหมดูได้ ดูได้แล้วก็ค่อนข้างที่จะตรง อันนี้ขึ้นอยู่กับประสบการณ์นะคะของแต่ละบุคคล หรือหมอดูท่านไหนที่มีประสบการณ์ก็มีความสามารถที่แตกต่างกันไปนะคะ ตามหลักการกับประสบการณ์รวมจนถึงการศึกษาและทำความเข้าใจกับศาสตร์ที่คุณนำมาพยากรณ์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางช่องเนี่ย มั่นใจถึงนำมาเสนอเหตุผลก็คือ รู้สึก เข้าใจและเข้าใจ การปรับธาตุต่างๆรวมจนถึงว่าการนำดวงชะตามาดูนะคะเนื่องจากตัวอาจารย์เองเนี่ย ดูดวงไทยได้นะคะเป็นพื้นฐานหลักอยู่แล้วการมาประกอบในเรื่องของการดูดวงจีนนะคะซึ่งจริงๆแล้วเป็นศาสตร์ที่ค่อนข้างยากและก็เข้าใจยากนะคะทางช่องก็พยายามที่จะปรับให้มา ทำความเข้าใจกันสักนิดหนึ่งกับโหราศาสตร์จีนในรูปแบบของไทยๆคำว่ารูปแบบไทยๆคืออะไรรูปแบบไทยๆที่พูดก็คือว่า ดูให้เข้าใจ ในการแปลทำความเข้าใจในแบบไทยนะคะซึ่งถ้าเป็นโหราศาสตร์จีนคุณก็จะพูดเรื่องธาตุไปคุณก็จะไปไม่ถูกและคุณก็จะงงนะคะแต่ทางช่องนำเสนอเป็นลักษณะของ แบบไทยแบบดูดวงไทยนะคะและก็มาปรับประยุกต์แต่ทำความเข้าใจทายแบบดวงจีนแต่เป็นลักษณะของพยากรณ์สื่อความหมายให้เข้าใจแบบไทยนั่นเองนะคะ ถามว่าโหราศาสตร์ไทยกับโหราศาสตร์จีนมีความแตกต่างกันไหมมีความแตกต่างกันเพราะว่าโหราศาสตร์ไทย ดูตามทวนเข็มนาฬิกานะคะส่วนโหราศาสตร์จีนดูตามเข็มนาฬิกาเพราะฉะนั้นเนี่ยโหราศาสตร์จีนคือการเดินก้าวไปค่อยๆเดินก้าวไปสู่อนาคตส่วนโหราศาสตร์ไทยสามารถมองรูปดวงชะตาทั้งหมดและย้อนไปสู่อดีตนะคะเพราะฉะนั้นแล้วแต่การพยากรณ์ของแต่ละบุคคลในความถนัดนะคะ มาในเรื่องของ รูปดวงกันต่อนะคะคุณซองอุนเนี่ยเกิดเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์วันแห่งความรักนะคะปี 2526 นะคะ 2526 เนี่ยถ้านับดวงชะตานี่ก็อยู่ที่ประมาณ26 นะคะถ้าเราบวกลบก็4ปีเข้ากับ30นะคะก็เป็นปีนี้ก็คือเท่าอายุที่ 26 ปีนะคะ26 ปีก็เพิ่งจะเลยเบญจเพสไปนะคะถ้าสำหรับโหราศาสตร์ไทยก็จะพูดว่าเลยเบญจเพสแต่เรื่องของเบญจเพสก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะว่าบุคคลแต่ละบุคคลมีเบญจเพสที่แตกต่างกันนะคะเพราะบางคนเนี่ยเบญจเพสจะตกปีชงพอดีนะคะก็อันนี้ต้องระมัดระวังแต่ถ้าบางคนเนี่ยเบญจเพสเนี่ยไม่ได้ตกปีชงแต่ พอเลยเบญจเพสไปปี2ปีกลับเข้าสู่ปีชงอันนั้นก็เป็นเบญจเพสอีกประเภทหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าดวงตกคาดกับ ด่าน52ใบหน้ามีปัญหานะคะเรื่องของการทำศัลยกรรม เช่นกันนะคะถ้าอยู่ในช่วงที่คุณมีแผลอยู่และคุณอยู่ในตกด่านที่ไม่ดีนะคะจุดตรงนี้สำคัญมากนะคะและถ้าเป็นปีเคาะก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันนะคะสำหรับสาวๆที่ เน้นเป็นเรื่องของการทำศัลยกรรมนะคะเรามาดูทำความเข้าใจเรื่องของโงเ่เฮงกันด้วยนะคะโงเ่เฮงก็คือ10ในส่วนของรูปลักษณะบนใบหน้านะคะว่าได้เรื่องของอายุบนใบหน้านะคะว่าได้เรื่องของการแบ่งสัดส่วนบนใบหน้านะคะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญใบหน้าคนใบหน้าหนึ่งนะคะจะต้องมีสัดส่วนที่ไล่เรียงกันตามจังหวะโดยเฉพาะส่วนกลางจะต้องยาวที่สุดนะคะส่วนหน้าผาก ยาวแค่ไหนบางทีเรายังมีผมปิดลงมานะคะส่วนคางเป็นสิ่งที่สำคัญหมายถึงอายุนะคะบั้นปลายลูกหลานการมีทรัพย์สินนะคะ แล้วก็ในส่วนของเพศชายกับเพศหญิงอายุบนใบหน้าจะแตกต่างกันแต่ตรงช่วงจุด3ด่านก็คือจุดตรงกลางบนใบหน้าคือแกนสมมาตรของใบหน้านั่นเองนะคะฝ่ายชายนะคะจะดูทางด้านซ้ายก่อนฝ่ายหญิงจะดูทางด้านขวาก่อนนะคะในการนับอายุบนใบหน้ามาดูในเรื่องของธาตุของคุณซองอุนกันก่อนนะคะคุณซองอุนเนี่ยนะคะเป็นคนธาตุน้ำนะคะพื้นที่ดีของธาตุน้ำจะเป็นพื้นที่ธาตุไม้นะคะแล้วก็พื้นที่ ธาตุที่ดีของธาตุน้ำเนี่ยจะน้อยมากนะคะก็จะมี ธาตุน้ำนั่งวันเถาะนะคะธาตุน้ำวันฉลูธาตุน้ำวันมะเสงนะคะ ส่วนธาตุน้ำวันมะเมีย มะแม่นะคะจะดีธาตุน้ำวันกุ่นดีแต่ธาตุน้ำวันละกาไม่ดีเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างอ่อนแอนะคะเพราะว่าธาตุทองที่เกิดธาตุน้ำตัวนี้หมายถึงว่าตนเองจะต้องผลักดันตัวเองให้สร้างความประสบความสำเร็จให้กับชีวิตนะคะถือว่าอ่อนแอแต่ถามว่าอ่อนแอได้ไหมคือจะเป็นคนที่ดูเหมือนกับ ไม่ค่อยกำยำไม่ค่อยแข็งแรงในช่วงวัยเด็กนะคะแต่สามารถปรับเปลี่ยนในเรื่องของการทางด้านวิชาการเป็นคนที่คิดเยอะเมื่อใช้ความคิดคุณจะประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นธาตุน้ำแต่ละตัวในทั้งหมด60คู่ ในทั้งหมด6คู่นะคะกับ5ธาตุในแต่ละธาตุอิ่มเอียงเนี่ยจึงมีทั้งข้อดีและข้อเสียอันนี้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะอธิบายในจุดนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับกลุ่มธาตุน้ำเล็กนะคะกลุ่มธาตุน้ำเล็กเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่ดีธาตุน้ำจะดีที่สุดนะคะก็คือเดือนพฤศจิกาธันวามกรานะคะแล้วก็ในส่วน ความสัมพันธ์ของรูปดวงนะคะก็คือ เดือนสิงหาเดือน ธันวาแล้วก็เดือนมกราเดือนเมษายนแต่ถ้าเป็นพื้นที่สิงหาอย่างเดียวจะไม่ส่งเสริมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการรวมตัวถึงจะดีนะคะเพราะฉะนั้นธาตุแต่ละธาตุเป็นเรื่องของจังหวะชีวิตแล้วก็พื้นดวงชะตาจริงๆนะคะว่าจะได้รับผลตรงนี้มาในรูปแบบไหนนะคะหรือได้รับแล้วหลักอย่างจากหลักฮะก็คือถ้าคนเกิดวันมะเสง ก็จะได้หลักฮะกับคนเกิดวันวอกนะคะเป็นพื้นที่ธาตุน้ำแต่ในความสัมพันธ์ก็จะมีการแตกแยกเช่นกันเพราะไม่ถูกชะตากันทั้งหมดนะคะเหมือนกันรวมตัวกันได้ไหมแต่มันจะผลักออกจากกันในอนาคตนั่นเองนะคะ มาดูธาตุน้ำนะคะที่บอกไปว่าพื้นที่ดีนะคะพื้นที่กลุ่มธาตุไม้นะคะ พื้นที่กลุ่มธาตุไม้ถ้าเรามองเดือนเนี่ยเราจะมองว่ากุมภามีนาเมษานะคะการรวมตัวของพื้นที่ธาตุไม้ก็คือเดือนมีนาเดือนพฤศจิกานะคะแล้วก็เดือนกรกฎาคมนะคะ พื้นที่ทิศทางธาตุน้ำก็คือเดือนพฤศจิกาธันวามกรานะคะแล้วก็ มาในส่วน พื้นที่ของกลุ่มธาตุไฟก็พอใช้ได้แต่พื้นที่ธาตุไฟเนี่ยจะดีเฉพาะใน2พื้นที่ก็คือธาตุไฟ มะแม่กับธาตุไฟมะเสงนะคะส่วนมะเมียเนี่ยจะไม่ดีแต่ถ้าเป็นลักษณะของพื้นที่ถ้าคุณมีพื้นที่ที่เป็นเกิดมาในวัน มะแม่เพราะฉะนั้นถ้าเข้าหลักฮะกับมะเมียก็ถือว่าดีนะคะเพราะฉะนั้นการดูรูปดวงมันอีกเรื่องหนึ่งกับการมาผสมกับการ ดวงทั้งหมดก็อีกรูปหนึ่งนะคะ แยกไปทีละส่วนนะคะมาดูในส่วนเรื่องของดวงชะตาของคุณซองอุนเนี่ยวันชะตาเกิดที่บอกว่าเขาเกิดวันละกาเนี่ยจะเป็นวันอ่อนแอแต่ปีชะตาเกิดแข็งแรงนะคะเป็นความเปรียบเทียบเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวตนเขาเนี่ยในความเป็นตัวตนจะเป็นคนขี้อายเงียบๆนะคะแต่เมื่อเวลาเขาทำงานหรือ ออกไปทำงานอีกรูปแบบหนึ่งเขาจะประสบความสำเร็จและกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกและสิ่งที่สำคัญเดือนชะตาเกิดกับวันชะตาเกิดกับปีชะตาเกิดเข้าหลักนะแปลว่าเขาได้รับแรงสนับสนุนจากการทำงานกับหลักผู้ใหญ่ในครอบครัวตั้งแต่วัยเด็กนะคะผลักดันให้ชีวิตเขาประสบความสำเร็จกล้าคิดกล้าทำและทำและไปสู่ การมีชื่อเสียงนะคะในดวงชะตาเป็นแบบนี้นะคะแต่ตัวตนเขาเนี่ยจะเป็นคนขี้อายนะคะเป็นคนที่นักคิดนักไต่ตองนะคะเพราะฉะนั้นนะเชื่อได้ว่าตั้งแต่วัยเด็กแล้วนะคะถ้าเขาจะประสบความสำเร็จจากการกีฬาว่ายน้ำที่ผ่านมาเขาจะเป็นคนที่ทำการบ้านเสมอคำว่าทำการบ้านก็คือเขาจะต้องมาวิคิดมีความคิดวิธีคิดวิธีทำนะคะแล้วก็ตัดสินใจที่จะทำแล้วเนี่ยเขาจะสร้างโอกาสและสร้างความสำเร็จกับตัวเขาช่วงนี้เขาเดินดวงชะตานะคะเป็นธาตุทองนะคะ นักษัตร จอนะคะ ถือได้ว่าเป็นพื้นที่ธาตุทองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงอายุจรเขาเนี่ย เขาจะประสบความสำเร็จไม่มีชื่อเสียงแล้วก็มี ฐานในเรื่องของการต่อรองในเรื่องของการทำบางสิ่งบางอย่างนะคะในช่วงชีวิตช่วงนี้นะคะถือว่าชีวิตช่วงนี้ถือว่าดีและโดยเฉพาะปีนี้นี่นะคะปีนี้มาเป็นธาตุทองนักศาสตร์ชวดนะคะเข้าหลักพื้นที่กลายเป็นว่าเป็นพื้นที่ธาตุทองที่แข็งแกร่งแต่ให้ระมัดระวังเรื่องของ สิ่งที่ไม่จริง คำว่าสิ่งที่ไม่จริงก็คือตำแหน่งที่คิดว่าดีอาจจะไม่ดีอย่างที่คิดเสมอนะคะเฉพาะในรอบปีนี้ต้องเป็นเรื่องของการใช้ความคิดการตัดสินใจการไต่ตองการที่เราจะคิดว่าเราจะตัดสินใจทำอะไรนะคะอาจจะเป็นแค่ภาพลวงตาอาจจะยังไม่ใช่ของจริงคุณจะต้องรอคอยและดูกันไปว่าการรอคอยตรงนี้จะให้ผลคุณเท่าไหร่เหมือนกับคุณจะได้รับงานตรงนี้ขึ้นมาแต่มันเหมือนกับกลายเป็นตำแหน่งรอง นะคะเหมือนกับมีคู่แข่งขันเปรียบเทียบขึ้นมากลายเป็นว่าอาจจะไม่ได้ส่งถึงคุณโดยตรงหรือคุณคิดว่าบทที่คุณรับบทนี้เป็นบทที่ดีที่คุณจะสร้างโอกาสให้กับตัวคุณแต่กลายเป็นว่าบทตรงนี้ คุณเลือกผิด กับบทที่คุณมองข้ามไปคือในจังหวะชีวิตอาจจะมีเรื่องราวให้เข้ามาทำทั้งหมด2เรื่องพร้อมกันแต่คุณตัดสินใจที่ทำไปเรื่องหนึ่งและอีกเรื่องหนึ่งคุณไม่ได้ทำนะคะแต่เรื่องที่คุณไม่ได้ทำกับประสบความสำเร็จให้ระมัดระวังเรื่องของการคิดที่ผิดพลาดเท่านั้นเองนะคะสำหรับในปี 2563 นะคะ มาในส่วนเรื่องของวันเดือนปีชะตาเกิดของคุณซองอุนกันสักนิดหนึ่งนะคะวันเดือนปีเกิดเนี่ยมาถึงนะคะเดินดวงเขาดีมากนะคะเดินเป็นพื้นที่ธาตุน้ำนะคะพื้นที่ดีสำหรับธาตุชะตาตนเองมาในช่วงแรกนะคะก็เป็นพื้นที่ดีเขากลายเป็นบางสิ่งบางอย่างและสร้างความสำเร็จนะคะตั้งแต่วัยเด็กเลยนะคะพอมาวัยนี้ก็ดีเป็นพื้นที่ที่แข็งแกร่งนะคะวัยนี้ก็ดีนะคะ เนี่ยจนมาถึงวัยนี้ก็ดีนะคะเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ดีแต่วัยช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะคะแต่เรามองตอนนี้เดี๋ยวมองอายุให้ชัดอีกสักนิดนึงนะคะ อาจารย์มองอยู่ที่ 43 ปี 4 เดือน ช่วงนี้ 34 ปี 4 เดือน ก่อนนะคะ มองนิดนึง ขอมองก่อน 23 33 นะคะ 2526 เดี๋ยวเราบวกลบกันนิดนึง 2562 นะคะ เข้า 2563 ลบ 2526 อายุ 36 แล้วเหรอ อ๋อ 36 แล้วนะคะ 36 ปี โอ้ ยังดูใบหน้าเด็กมาก 36 ปี เดินดวงชะตาธาตุนี้นะคะ เดินตั้งแต่ 34 ปีนะคะ ชีวิตพลิกผัน ให้ระมัดระวังช่วงเดินช่วงอายุ 46 ปีที่มาเดินตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันกลายเป็นอาจจะมีการผิดพลาดเกิดขึ้นต้อง 43 ปีอีกก็เกือบ 43 นี่ประมาณ 6 ปีข้างหน้านะคะ ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ ถ้าเป็นลักษณะการดูรูปดวงนะคะ ว่าในช่วงอายุนี้จะต้องระมัดระวังจะมีปัญหาอะไรบ้างนะคะ เป็นดูการดูรายละเอียดอีกจุดหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็ยังถือว่าเดินดวงดีนะคะ แต่อยากจะให้ดูเป็นลักษณะของประสบการณ์นะคะเขาเดินดวงดีมากนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ จุดนี้ก็ไม่ได้เสีย ยังเป็นพื้นที่ที่ดี ยังเป็นพื้นที่ที่ได้รับอะไรดีๆเสมออยู่นะคะ มาตำแหน่งนี้ต้องระมัดระวังนะคะ กับตำแหน่งนี้นะคะ ช่วงนี้อาจจะไปปรับไปเป็นโค้ชหรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแทนนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับ เขาจะปรับไปในเรื่องของระบบต่างๆนะคะ มาดูในส่วนตรงจุดนี้ต่อ เพราะว่าที่เรานำมาดู เพราะว่าเขาเป็นบุคคลที่ ธาตุวันเกิดกับปีชะตาเกิดเป็นธาตุเดียวกันนะคะ ก็คือเขาสามารถที่จะเป็นคนที่ผลักดันสร้างความสำเร็จกับตัวเขาเอง แล้วก็สามารถทำงานได้2อย่างนะคะ2อย่างคนละรูปแบบด้วยนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ มาตำแหน่งดูเลยนะคะ วันชะตาเกิดวันละกานะคะ แสดงถึงความเป็นบุคคลที่หน้าตาดีนะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่ ดูแลตัวเองได้ดี รักสวย รักงาม รักความเป็นความดูดีเป็นสำคัญนะคะ คนเกิดวันละกานะคะ ในส่วนของปีชะตาเกิดเกิดวันกุล เป็นคนที่ได้รับโอกาสดีๆเสมอนะคะ การเดินทางไกลต่างประเทศ หรือว่าถ้าทำกิจกรรม2อย่างจะได้รับผลประโยชน์และมีชื่อเสียงต่างถิ่นต่างแดนไกลนะคะ มาส่วนเดือนเกิดเนี่ย เกิดเดือนที่ชะตาเกิดเนี่ย เกิดเดือน ขาน เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ของธาตุ น้ำวันชะตาเกิดนะคะ และเป็นพื้นที่เข้าหลักสัมพันธ์กับปีด้วย หมายถึงว่าในช่วง เดือนที่เขาเกิดเนี่ย เขาจะเป็นจุดที่ได้รับการผลักดันที่ดีจากครอบครัวนะคะ เป็นอาชีพที่ส่งเสริมครอบครัวผลักดันให้เขาประสบความสำเร็จ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากนะคะ เพราะฉะนั้นคนธาตุน้ำเนี่ยจะชอบพื้นที่ที่ดีเนี่ย คือ พื้นที่ธาตุไม้ก็อย่างที่บอกไปนะคะจะดีที่สุดนะคะสำหรับคนธาตุน้ำเล็กจะชอบพื้นที่ธาตุน้ำนั่นเองนะคะ เรามาดูบนใบหน้าของเขาหน้าผากเขาดีนะคะช่วงปฐมวัยดีแน่นอนนะคะปลายจมูกจุดนี้ดีนะคะแต่เป็นคนที่ เก็บตัวนะคะช่วงคางเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเล็กแคบนิดนึงนะคะแต่ออกลักษณะเป็นคางเหลี่ยมนะคะเป็นพื้นที่ธาตุทองนะคะเป็นธาตุที่ จะได้รับโอกาสที่ดีเสมอนะคะเพราะฉะนั้นคุณซองอุนเนี่ยจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนที่ดีนะคะเป็นคนที่ ชีวิตเนี่ยจะได้รับแรงผลักดันที่ดีโดยเฉพาะช่วงวัยเด็กแต่พอเวลาเมื่อเข้าสู่วัยอายุมากขึ้นนะคะหมอที่จะเป็นเรื่องของที่ปรึกษาให้ความคิดนะคะจะดีจะเหมาะกับชะตาชีวิตของคุณซองอุนนั่นเองนะคะเพราะชะตาชีวิตเขาเนี่ยนะคะจะเน้นพื้นที่ที่ ในส่วนเรื่องของ พื้นที่ที่ได้รับการโอกาสและก็พื้นที่ที่เกี่ยวกับเรื่อง ความคิดเมื่อเขาใช้พื้นที่ความคิดคือใช้วิชาการนะคะได้รับการศึกษาหรือมีประสบการณ์อะไรนำประสบการณ์ตรงนี้มาใช้นะคะจะสร้างผลประโยชน์ให้กับดวงชะตาของเขานะคะ มาในส่วนอีกเรื่องนึง เรามาดูในส่วนของ ตำแหน่งนี้ดีกว่านะคะ มาที่ตำแหน่ง5ภูเขาสีแม่น้ำ5ภูเขาสีแม่น้ำก็คือตำแหน่งหน้าผาก ลูกแก้มสองแก้มแล้วก็คางนะคะคุณซองอุนเนี่ยนะคะเป็นคนที่คางยาวแต่ว่าจะค่อนข้างดูหลบนะคะถ้ามองดูรูปหน้าเนี่ยจะเห็นหน้าผากดีโหนกแก้มดีแล้วก็แต่ช่วงปลายคางนี่ค่อนข้างเล็กนะคะถ้าอายุมากขึ้นตรงนี้ใหญ่ขึ้นได้เมื่อไหร่จะถือว่าดีมากนะคะก็จะทำให้รูปหน้าเขาเปลี่ยนไปแต่การที่มีรูปหน้าที่เปลี่ยนจะดีที่เหมาะกับดวงเขาก็จะได้รับการโอกาสที่ดีนะคะเพราะเป็นพื้นที่หน้าธาตุทองจะดีมากนะคะเพราะเขาเป็นคนที่รูปหน้าธาตุไม้นะคะรูปหน้าธาตุไม้ก็เหมือนกับเขาใช้ความคิดการตัดสินใจเขาถึงเป็นนักวิชาการที่ดีนะคะการที่จะศึกษาอะไรหรือทำอะไรเนี่ยเขาจะ ค่อนข้างที่จะละเอียดกับสิ่งเหล่านั้นก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรค่อนข้างที่จะมีมุมในเรื่องของการศึกษาเป็นสำคัญนะคะ เพราะว่าคนที่เป็นลักษณะดวงที่ถ่ายเทเนี่ยเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นและมีใจที่คิดจะทำกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจและจะทำสิ่งเหล่านั้นให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะคะ มาดูช่วงชีวิต ที่ประสบความสำเร็จก็ที่บอกไปนะคะพื้นที่ธาตุน้ำดีหมดเลยนะคะในพื้นที่ธาตุทอง และเป็นพื้นที่ธาตุไฟหลังจากนี้ไปนะซึ่งตอนนั้นก็อาจจะไม่ได้อยู่ในวงการทีวีแล้วนะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงวัยที่เกินไปสำหรับการที่จะเล่นเป็นบทพระเอกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จุดนี้นะคะถ้าจะเป็นพื้นที่ที่ดีนะคะ จะต้องได้ธาตุอื่นมาเสริมนะคะอย่างธาตุนี้นะคะ คิดง่ายๆว่า ถ้าเป็นพื้นที่ธาตุทองนะคะ เขาจะต้องปรับตัวเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ถ้าเขาได้พื้นที่ที่ดีมาปรับดวงคำว่าปรับดวงเนี่ยเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะทำคลิปต่างหากเรื่องของการปรับดวงจังหวะชีวิตที่บางทีเป็นพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมกับดวงเราจะต้องปรับดวงปรับให้เราเป็นอีกสิ่งหนึ่งเพื่อให้สิ่งที่เป็นพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เป็นทรัพย์หรือเป็นพื้นที่ที่ให้โอกาสในชีวิตของเรานะคะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญการที่จะโดนแย่งชิงหรือการปรับดวงเพื่อให้ตนเองเนี่ย ผ่านอุปสรรคและก็ก้าวกระโดดไปสร้างชื่อเสียงและเกียรติยศหรือสร้างความสำเร็จในพื้นฐานจะต้องใช้วิธีการปรับดวงปรับธาตุคำว่าปรับดวงธาตุก็คือการปรับ ในธาตุในดวงชะตาเราไม่ได้ปรับในเรื่องของฮวงจุ้ยนะคะการปรับในเรื่องฮวงจุ้ยก็คือปรับทำเลบ้านแต่บางคนเนี่ยไม่สามารถจะปรับที่บ้านได้เนื่องจากว่าจะต้องมานั่งทุบห้องน้ำอะไรที่มันยุ่งยากกลับกลายเป็นว่าสร้างปัญหาต่างๆถ้ายิ่งปีนั้นไม่ดีแล้วคุณไปทุบในจุดที่ไม่ดีด้วยอาจจะส่งผลในดวงของคุณด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับดวงก็คือการปรับแต่ง รูปลักษณ์การปรับแต่งบุคลิกลักษณะ รูปแบบการประกอบอาชีพนะคะปรับได้แต่ปรับตามจังหวะของดวงนะคะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าทำไมต้องปรับและปรับเพื่ออะไรนะคะ มาดูในด้านของความรักกันสักนิดตำแหน่งหน้าเนินเมื่อกี้พูดไปแล้วมาดูเรื่องตำแหน่งความรักปีเกิดกับ วันเกิดนะคะ ปีเกิดเนี่ยนะคะพื้นที่ที่ดีนะคะเป็นพื้นที่ธาตุน้ำ พื้นที่ความสัมพันธ์เป็นพื้นที่ธาตุไม้วันชะตาเกิดนะคะเข้าหลักฮะเป็นพื้นที่ธาตุทองนะคะถ้าไม่ได้เข้าพื้นที่ธาตุทองก็จะเป็น พื้นที่ที่ไม่เข้าหลักสัมพันธ์ก็คือว่าคุณซองอุนเนี่ยจะตัดสินใจรักใครค่อนข้างยากมันอยู่ที่แรงสนับสนุนผลักดันภายนอกนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะพบความรักกับคนต่างถิ่นต่างแดนจะเป็นดวงชะตามากกว่าที่พบรักในสิ่งที่ใกล้ตัวนะคะความรักจะเกิดขึ้นจาก การสื่อสารที่ทางไกลนะคะ การที่ทำให้เขาเป็นอีกรูปแบบหนึ่งมันคือความสุขการแลกเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเขาความแตกต่างคือสิ่งที่สร้างความสำเร็จ ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในชะตาชีวิตนะคะสำหรับดวงของคุณซองอุนกับด้านความรักนะคะ ถ้าสำหรับดวงชะตาช่วงเดินดวงนี้นะคะถ้าสำหรับความรักเนี่ย ถ้าเป็นวันกระต่ายก็จะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหากับตัวเราเองนะคะแต่จะมีจุดที่ดีสำหรับต่างถิ่นต่างแดนเพราะฉะนั้นความรักถ้าเกิดขึ้นใน ปีเถาะดันกลายเป็นว่า ความสัมพันธ์ ดีไหมดีแต่ต้องอยู่ต่างถิ่นต่างแดนไม่ได้อยู่กับตัวเขาคำว่าไม่ได้อยู่กับตัวเขาก็คือเขาเกิดอยู่ที่ไหนก็คือความรักเนี่ยอาจจะแบบไม่ต้องอยู่ติดกันตลอดนะคะอันนี้เป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะคะดวงชะตาของเขาเป็นแบบนี้นะคะเพราะว่ามันลักษณะเหมือนกับมีคู่แย่งนะคะแล้วก็ถูกควบคุมโดยการถูกเปรียบเทียบกับคนในครอบครัวนะคะ มาดู เรื่องของปีกับดวงก่อนนิดนึงนะคะ พื้นที่กลุ่มนี้นะคะ ตั้งแต่ปี 62 มาเนี่ย ก็จะเป็นพื้นที่ธาตุน้ำทั้งหมดนะคะ ปีนี้อาจจะยังไม่ค่อยดี แต่ก็ไม่เสียเป็นปีเริ่มต้นที่ดีนะคะ มาปี 63 ก็ดีไม่เสียนะคะ 64 ก็ดีไม่เสียนะคะ 65 ก็ดีค่ะ 66 ก็ใช้ได้ 67 ก็โอเคนะคะ แต่ มาที่พื้นที่กลุ่มนี้ก็ดีหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน 6 ปีนี้นะคะ ดวงคุณซองอุนที่ยังเดินดวงชะตาอีกประมาณ 7 ปีข้างหน้าที่จะย้ายดวงถือว่าดีทั้งหมดนะคะ ภายใน 8 ปีนี้ 7-8 ปีนี้ พอมาเดินดวงธาตุนี้นะคะ จุดนี้จะเป็นจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงในปีแรกยังไม่มีประเด็นนะคะ จะไปมีประเด็นเนี่ยก็คือในปี 2571 เพราะฉะนั้นช่วงนี้ดวงชะตาของคุณซองอุนยังเดินดีอยู่นะคะ เอาเป็นว่านะคะคลิปนี้คงได้ความรู้และสาระไปพอสมควรแล้วนะคะสำหรับดวงชะตาของคุณซองอุนที่มีวันชะตาเกิดกับปีชะตาเกิดเป็นธาตุเดียวกันนะคะ สามารถติดตามข้อมูลดีๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเพจทาง Facebook ได้ทางช่อง Copper Chinese Holo Channel นะคะ กับตัว Copper Chinese Holo ในแฟนเพจนะคะ เป็นเรื่องของโหราศาสตร์จีน ส่วนโหราศาสตร์ไทยจะเข้าไปที่ Holo Series และก็ Secret Number เรื่องของเลขศาสตร์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Copper Chinese Holo Channel ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ดิฉันอาจารย์ลักษณ์ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าถ้าครบ Subscribe หมื่นเมื่อไหร่แล้วนะคะ จะเริ่มไลฟ์สดนะคะ แล้วก็อยากให้มีคนดูเยอะๆ เพราะว่าเวลาถ้าไลฟ์เนี่ยอาจจะมีคำถามอะไรเข้ามา เพราะว่าแต่ละคนที่บางทีมากดไลค์ก็อาจจะไม่ได้มีเวลาที่พร้อมกันในการที่เข้าชมช่องนะคะ ก็จะได้มีคำถามคุยแล้วก็มาวิเคราะห์ดวงกันนะคะ แล้วเดี๋ยวจะดูดวงให้อาจจะสลับปรับเปลี่ยนอาจจะเป็นทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์จีนแล้วก็เลขศาสตร์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุขโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ